นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิ มอบหมายให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นำโดยนายพินัย ศรีพนาสณฑ์ ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ จัดทีมลงพื้นที่แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบด้วย ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำปลา และน้ำมันพืช ยาทากันยุง และยาทาน้ำกัดเท้า แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และสิงห์บุรี รวม 5 จังหวัด คิดเป็นมูลค่า 980,000 บาท โดยมีสมาคม มูลนิธิ และจังหวัดเป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายรัชพร ประสงค์ทรัพย์ ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครลงพื้นที่จังหวัด นำเครื่องอุปโภคบริโภคแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จำนวน 500 ชุด ณ เทศบาลตำบลหนองลี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีมูลนิธิพิทักษ์การเป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกำหนดลงพื้นที่แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 600 ชุด แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีมูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง